คำเตือน เนื้อหาอาจจะมีความหยาบคายหรือหน่อมแนมเกินไป โปรดใช้จักรยานในการรับชมด้วยครับผม โอเค ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Pixel Piracy กับ โซอี้ นะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ที่นี่นะ ที่ไหนวะ ที่นี่ที่ไหน ที่นี่คือเกาะนะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้รู้สึกว่า ship setup เราเนี่ยมันจะมีฮูนะครับ ซึ่งเราลืมว่ามันทำ มันสามารถเก็บของได้ เออ เดี๋ยววางไปก่อน อ่ะ แล้วก็ mice food deco นะฮะ แล้วก็ฮูนะ คือผมก็ลืมไปแล้วว่ามันทำอะไรได้บ้างนะฮะ เดี๋ยวระวัง โอเค แล้วเราก็คืออาหารของเราเนี่ย food นะครับ เราเก็บสามารถเก็บคืนได้ไหมวะ เนี่ย อาหารเราสามารถสต็อกไว้ในนี้ได้นะครับ เอาไม่ได้เหรอ โอเคครับ มันกินอีกแล้ว อืม โอเค สำหรับตอนนี้เราก็เจอ pirate danger อย่างโหดนะฮะ อันนี้ก็คือเมืองแรกที่เราเจอ เดี๋ยวเราไปเมืองแรกก่อนไหม นี่อะไร นี่คืออะไร เราจะไปก็ได้แต่ว่ามันเสี่ยงนะครับ นี่ danger สอง เดี๋ยวเรากลับเมืองกันดีกว่าครับ ถ้างั้น โอเค ไม่งั้นเราจะอยู่ยากนะครับ โอเค save เกมไว้ก่อน อืม ขี้เต็ม ตังเราก็เราตังเราก็เริ่มถดถอยแล้วครับ อาหารก็เริ่มหมดละ เราเอาไปทำอย่างอื่นหมดแล้ว ส่วนผมก็ไม่รู้ว่า morale เนี่ยมันทำอะไรได้นะครับ morale มันลดลงทีละหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ลดลงเรื่อยๆแล้วครับ เดี๋ยวดูดีก่อนนะว่ามันเป็นอะไรของมันวะ อันนี้ก็ตังไม่พอพี่โทษทีเอาไงดีครับ คือตอนนี้มันโกรธกิ้วมากครับ Restore สองร้อยโมรู โมเรียล อันนี้ consume ไอ staff อันนี้ของใส่เฉย bottle อ่ะ กินเข้าไป โอ้ เมาเลย Total score หกร้อย อี เอ็กซ์ พี อ๋อ เดี๋ยวเราใส่ตัวเราดีกว่า หกร้อย อี เอ็กซ์ พี กินเข้าไปซะ yeah โอเคครับขี้อีกแล้วมันขี้บ่อยยังเลยเนี่ยพวกนี้ อันนี้อันนี้คือหางเรือนะครับเนี่ย ขี้เต็มต้องมีคนมาทำความสะอาดขี้แล้ว ตอนนี้เราเดินทางอยู่แล้วครับตอนนี้ โอเค ไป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 หาอะไรกินซะพ่อแกน่ะ ไม่หิวตาย เออเดี๋ยวเรา หน้ามันโอ้โหกินแล้วโยนทิ้งแบบทิ้งขว้างมาก วันนี้เราก็หิวเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราเดิน อ่าให้มันมากินลองกินเหล้าบ้าง อ๋อ มันคือ มันคือความสุขนะครับ โอ้โห เดี๋ยวโมดู โมดู โมเร็ว แต่ความหิวเราไม่เพิ่มเลยครับ เซล ชอซอส ขาย โอเค ลองหาขาย ขายของที่มันพอจะขายได้นะครับ โอเค วูดเด็ก วูดเด็กบอล watermelon สองอัน ฮา food box wood box food meat เออ ขาย meat ได้ไหม ไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวเราเก็บไปกินดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราขายอุปกรณ์เรือไป โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อหน้าที่ของแต่ละคนกันครับ เดี๋ยวเราให้ cleaner กับไอ้ อีกตัวหนึ่งแล้วกัน อันนี้ครับ cleaning แพงจุง โอเค เอามาเลย ไป
Yo ho ho.
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวซื้อก่อน ซื้อก่อน watermelon เอ้ยไม่ใช่ ซื้อนี่ก่อน โอเค ไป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  โอ้โห น้อยอีกแล้ว โอเคมามา เดี๋ยวให้มันมานี่ก่อน โอเคครับ เกมนี้ก็สนุกดีนะครับ เวลาเราได้แบบ ออกเรือได้ทำอะไรเงี้ย มันเป็นเกมที่เป็นแนว simulator นะ เอ้ย simulator นั่นแหละ เออ เป็นแนวแบบ simulator อ่ะ ก็คงจะรู้กันดีนะครับ โอเตต่อไป โอเต ทุย โอเคนะ ต่อไปเราไปไหนดี เออ map เดี๋ยวเราไปก่อนนี่ก่อน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องให้หน้าที่ของ pilot แต่ละคนกันครับ เดี๋ยวให้ไอ้นี่เป็นหน้าที่ทำความสะอาดแล้วกันนะจ๊ะ โอเค นั่นแหละ นั่นแหละ อ๋อ อ๋อ มันไม่ดีดขี้ออกไปเมื่อกี้ เหมือนเมื่อกี้ อ๋อ ไม่ดีดขี้ออกแล้วพี่ ดีด ดีดขี้ มันถีบขี้ออกไปเลยครับ Do it from โอเค มันถีบแล้ว โอเค เรามาทำความสะอาดไปก่อนนะ ดูมัน โอเคเดี๋ยวเราเอาอาหารเอาฟุตเอาฟุส ฟุต ฟุตเออฟุต ฟุตเออเอาวัตถุมันเอาฟุตบ้างปั๊บปั๊บปั๊บ โอเคไปกันเลยพี่เอาไอ้นี่ก็กินอย่างเดียวเลย ไปมุ่งหน้าไปก่อนนี่กัน โอเค save เกมไว้ก่อนนะ โอเคดีดขี้ออกไปซะ เยี่ยม โอเคตอนนี้ มุ่งหน้าหาตังค์ครับ ดูซิก่อนนี้มีคนสองคน แล้วก็มีกล่อง แต่คนเยอะไปครับไม่ไม่ไหวครับเราเราเราไม่สู้ โอเคงั้นเราไปข้างๆโอ้โหมีแต่แบบเกาะมีเมืองด้วย โอเคไป เดินทางหาวันพีช โอเค เอาอย่ากินดิเฮ้ยกินอีกแล้ว อ้าวพูดถึงมันจะลงเมืองกันเลยทีเดียว มันจะมีอะไรซื้อตังค์เราก็ไม่มีเออมันไปทำไมเนี่ยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เออมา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 อีกตัวหนึ่งอ่ะอีกตัวหนึ่ง ชึกหน้าทหารเรา ลูกเรือเราแจ่มครับโอเค ใครมันขี้เอ่ยกันดีแล้วไป โอเคมีเรือจะสลัดไหมขอร้องอ่ะ เออ ไม่กูเห็นแต่ อยากอยากอยากคือมันจะตายอ่ะถ้าเราหาเรือไม่เจอเราก็คือเราจะได้ หาตังค์แล้วก็ไปซื้ออาหารมากินนะครับคือตอนนี้เราไม่มีอาหารแล้วครับ โอเคเจอยัง ก่อนนี้มีอะไรไหม ต่อก่อนนี้มีคน แล้วกล่อง โอ้ มีขี้ด้วยเออ ทุย นี่เจอแล้ว danger สองโอเคลองไปดูครับ เราต้องรอดอ่ะไม่งั้นเราไม่งั้นเราก็ตายอ่ะแค่นั้นแหละมันไม่มีอะไรที่มากกว่านั้นแล้ว อ่ะห้อยเดเมจ บุกสิครับกลัวอะไร อุ้ยสาม สามต่อสามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดออกไม่ได้อีกเวนเอ้ย บุกไปเลย เอาเฮ้ยมาดิ บุกมอน โอ้ดูท่าเราจะแพ้นะครับเนี่ย เฮ้ยตัวเองแล้วเฮ้ยเพื่อนเพื่อนกลับมากลับมากลับมา เออ game over เลย โอเคถ้าทางเราจะไม่รอดจริงๆซะด้วย แย่แย่แย่ โอเคงั้นเราไปเส้นทางอื่นแล้วกันครับเดี๋ยวเราลงล่างดีกว่า ไป แม่ เราตอนนี้เรือเราสู้เราตัวเรือเราสู้ damage สองขึ้นไปไม่ได้เลยครับ สู้ได้แต่ damage หนึ่ง เพราะว่าทหารเราน้อยแล้วก็คนพลเรือนเราแบบ นะ โอเคก่อนนี้มีอะไรไหม มีคนหนึ่งคน มีกล่อง เนี่ยต้องเสี่ยงครับมาเลยมาเลยมาเลย โอเคตีมาเลยตีมันเลย attack บวกมอน โอ้เย่ อย่างนั้นแหละพวกเอ้ยบอกมันเลย ตีมันเลยเพี้ยน แย่แย่ แย่ โอเคตายแล้วเออ โอเคให้มันเดินมานี่ครับ ไอสองคนนั้นมันลอยอยู่นั่นแหละ โอเคอ๋อรู้สึกเหมือนเลือดเลือดเรามารีรี regeneration ด้วยครับ รี regen นั่นแหละรี regen อ่ะ โอ้เย โหเงิน เยอะมากครับ โอเคกลับเรือกลับเรือพี่น้องเอ๋ย นั่นไงนกมาขี้อีกแล้วว่ะอะไรเนี่ย นั่นไง คนก็ขี้นกก็ขี้ขี้หมดเลยครับ เขาชอบขี้กันเลยพวกนี้ เร็วๆขึ้นมาเลย ความหิวนี่ก็ลดเร็วเร็วเนาะ คนอะไรมันจะหิวเร็วขนาดนี้วะ โอ้ยขี้ด้วย โอ้ยดีดมันออกไป เดี๋ยว ship set up เดี๋ยวเอา food watermelon เอา watermelon ไป เอาไปให้หมดอ่ะ เอากินเออกิน เยี่ยมเอากินเออ โอเคเดี๋ยวไปเวิร์ให้ pirate นี่ danger สองเหรอ เอาไงดี ไม่กล้าบุกครับ งั้นเราจะต้องอัพไอ้พวกนี้ให้มันโหดๆละ ลืม ลืมจ้าง salary ยังไง จ้างไม่แพง โคตรแพงเลย stealth เอช พี เลย อ่าเอานี่ก่อน เฮ้ยยังไม่ exit อุ้ยเกือบ exit แล้วมันต้องกดสองครั้งถึงจะออกได้เออกดเกือบ โดดเออเอาเอาเก่ง stealth อะเอ้ยเก่งอันเนี้ยเอาไปเลย แล้วก็อัพ agi ซะหน่อยครับ โอเคให้มันเดินเร็วหน่อย แล้วก็ตัวนี้ ใส่ นี้อะไรเนี่ย life บัวเวลาอ๋อเวลาตกน้ำเหรอไม่น่าใช่ใส่เพื่อ แล้วก็อาวุธเออาวุธมันเจ๋งดีครับอาวุธมัน แล้วก็มีหน้าที่ในการ cleaning เก่งด้านบิท เอ พี Regen เอาอัพไป อัพอันนี้มันเด่นๆนะครับ โอเคแล้วก็ตัวเราครับสำคัญ อัพนี่เลย สักหน่อยครับอัพอัพที่อันอันหน่อยอันละหน่อย อัพมั่วๆครับเดี๋ยวมันก็ดีเองนะโอเค ลุยกันเลยเฮา ไป save เกมไว้ก่อน โอเครออันนั้นคือเนื้อนะครับ อยากกินใช่นะ โอเค interact ไป อุ้ย เฮ้ยมันมีสี่คนน่ะ ไปเลยทหาร โอ้โหไม่รอดแน่นอนครับทหารเรา แต่ไอ้นี่โหดมากครับคนเนี้ย แต่ก็ไม่น่ารอด นั่นไงตกน้ำตายแล้ว กลับก้อนกลับก้อนกลับก้อนเอออย่างนั้นเลย อ้าว โอ้โหเพื่อนเรา เพื่อนเราตายหมดแล้วอะ โอเคงั้นงั้นเรางั้นเราก็ต้องตายด้วยครับไม่งั้น เพื่อนเราจะหายไปเลยครับ เอาตีตี เออ มีเหลือซากเลยทีเดียว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เพื่อนเพื่อนเราหิวเอากินเข้าไปเพื่อน เยี่ยม จ้างไม่แพงโคตรแพงเลย เพิ่มแบบเดี๋ยวเราลงไปล่างก่อนแล้วกันครับ โอเค เราสู้กันมันไม่ไหวครับ damage มันสองอะเออมันโหดเกินอะมันต้องเอา damage หนึ่งครับมันถึงจะอยู่รอด เนี่ยนกขี้อีกแล้ว ทำหน้าที่เจ้าไปเลยคีเนอร์อ้าวคีเนอร์ทำหน้าที่ดิ หน้าที่โม ดีที่เอาไปพี่ มีอาบังขายถั่วหนึ่งคน มีกล่องด้วย ไม่เอาครับ เราจะออก ออกทะเล damage สามโอ เอาเข้าไป อันนี้เมือง โอเค เดี๋ยวไปเมืองก่อน Sail to destination Save game We will all friend บลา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 นั่นขี้อีกแล้ว โอเค ลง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  Hello guys Hello ขายอะไร แรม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  What the แพงชิป โอเค เดี๋ยวตอนนี้ดิ เอาเกาะมันเล็กจังวะเฮ้ย ไพลอตโอ้โห อืม อะไรเนี่ย no more pop โอ้ย ขายเลย ขายเลย ได้ตังค์ ได้ตังค์ เฮ้ย ไข่โทโททอริส ขายดีครับ โอ้โห ได้ราคาดีมาก แกรนสโตน อันนี้ อัปเกรด melee weapon สี่สิบ อ๋อ เออ ใช่ใช่ เดี๋ยวเราอัปเกรดไอ้นี่ก่อนครับ ไอ้ตัวนี้เนี่ย อาวุธมันเจ๋งครับ เราต้องอัปเกรดไปก่อน อัปเกรด range weapon อัปเกรดนี่ไง melee โอเค แล้วก็ เอ่อ อัปเกรดอันนี้สักหน่อยนะฮะ ก็นี้สักหน่อยหนึ่ง โอเค แล้วเราก็ซื้อหน้าที่อะไรไปให้เขาดีครับ คือมันเราต้องมีหน้าที่ในการทำอาหารบ้างอะ นี่ไง fishing โอเค ร้านนี้ขายอะไรนะลืมละ ขายอาวุธ ขายของใช่ไหม Hanging Sword เอ้ย Hanging Sword ไหนขอดูดิ ดูไม่ได้อีก อะไรของมันเนี่ย Picture Island Spell Sword เออ แต่ละอย่างก็ดีๆทั้งนั้นเลยครับ มี plant ด้วย อืม because a contain sort of fire on board a wooden ship อ๋อ มันเป็นแรมอะ Hanging Sword เออ เดี๋ยวซื้อไปด้วย ดูชิ รู้สึกอันนี้เก่ง stealth ใช่ไหม แล้วตัวนี้เก่งอะไร อันนี้ไม่เก่ง stealth เลย แล้วตัวเรา เดี๋ยวเปลี่ยนอาวุธให้ตัวเราก่อน อ้าว เมื่อกี้ซื้อมีดมันไม่ใช่เหรอวะ เมื่อกี้มันอะไรวะ โอ้ใช่ เดี๋ยวเราต้องเอาหน้าที่ตกปลาให้บักอันนี้ด้วย เอาหน้าที่ตกปลาไป อ้าว อ๋อ จี พี ไม่เหลือแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไป เขาเรือขึ้นเรือขึ้นเรือ ง่ายกี่มอ นึกว่าจะมีร้านขายอาหารครับ ขี้ดีดขี้เอาดีขี้โอ้โหเกือบโดนเรา ไปกันต่อเลย โอ้เกาะทั้งนั้น โอเคเดี๋ยวเราก็มาเกาะนี้กัน เผื่อมันจะมีของครับ ทุกเกาะมีของอยู่แล้วแต่แต่ต้องดูจำนวนคนนะครับว่าจำนวนคนมีเท่าไหร่ Sandrop Beach โอเคครับ มีคน มีคนหนึ่งคน โอเคมาเลยมาเลยมาเลย Attack เลยจ้ะ เอาไม่ได้ตีกับมัน เฮ้ยเฮ้ยเอาออกไปกันใหญ่ละ เฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วก่อนขึ้นแล้วก่อน ขึ้นเรือก่อนขึ้นเรือก่อน บอกว่าขึ้นเรือก่อน นั่นไง โอ้โหขึ้นมาคนเดียว ไอ้ก่อนนี่ก็โหดไปนะฮะเอาไงกับมันดีเนี่ย โอเคดีดขี้ออก เปลี่ยน world map ดีกว่า Island Lake of the Wood อ่าไปอันนี้แล้วกัน โหอะไรเนี่ยโอเค เสียงเสียงถีบขี้เสียงเอาขี้ออกแบบ โอเคครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆครับถ้าเพราะว่าเกมนี้มันไม่มาสิ้นสุดหรอกครับผมว่ามันผมมั่นใจอย่างนั้นนะ โอเคดูซิ มีคนหนึ่งคน สองคน สองคนกับเกาะ โอเคพอได้อยู่ครับ ลงมาเลย โอเค อ่าเริ่มจากบุกตัวนี้กันเลยครับ อุ้ย what the fuck เอาเฮ้ยตัวมาแล้ว attack attack yeah เฮ้ยตัวมาช่วยกันหน่อยดิ โอ้ โอ้เรียบร้อยอะ โอเคมาที่กล่องมาที่กล่องโอ้ มีของด้วย yeah วิสกี้ berry brush เดี๋ยวเฮ้ย what monkey tail เดี๋ยวเมื่อกี้มันมีอะไรออกมา มันเขียนว่า berry brush มันบอกว่าต้นเบอร์รี่อะครับ อ้าวคือความหิว ไฟ นั่นไงคนเราหิวแล้วคนเพื่อนเพื่อนเราหิวแล้ว เปิดกล่องมา เพื่อนเราหิวเราต้อง แต่เราก็หิวนะเว้ย โอเคครับเพื่อนเราหิวเราก็ให้มันกินหน่อย Rooster Cap แล้วก็วิสกี้หนึ่ง level up มันไม่มีไหนเพิ่มความหิวเลยเหรอวะ งั้นเราต้องรีบขึ้นเรือแล้วครับ เนี่ยเดินช้าอีกแล้ว เดี๋ยวก็หิวตายกันหรอกเฮ้ย ไม่ได้ครับ มันต้อง หิวตายนี่เป็นเรื่องลำบากครับ โอ้ตังห้าร้อยแล้วเหรอเนี่ย กินเลยกินเลยกินเอา ไม่กินกันนะ กินดีครับ มันไม่กินวะเนื้อเนี่ย อ๋อมันทำไมอ๋อมันไม่ขึ้น ready เหรอ เปลี่ยนละ มันไม่ขึ้น ready แล้วจะเอาไงล่ะบัดเนี่ย เวนแล้วไงล่ะโอเคตอนนี้เราเดี๋ยวเราต้องหาเรือละที่ต้องหาหาเมืองหาเมือง เมืองเมือง เมืองที่มันขายอาหารนะครับ เอ็กซ์โป ตรงเมืองนี้ขาย good กับ weapon แล้วเมืองนี้ขาย food อ๋อเออไปเมืองนี้แล้วกัน โอเคไป เออ ก็ไป sell โอเค save เกมไปก่อนครับ เอาอีกแล้วความหิวมึง โอ้โหแล้ว คือเนื้อมันกินไม่ได้ด้วยครับเดี๋ยว Ship set up food food ชิปหายแล้ว food ไม่เหลือแล้ววะครับ จุดจุดนี้ เอาอีกแล้วครับ ความหิวเรา ใกล้จะหมดอีกแล้ว you know แล้วเพื่อนแล้วเพื่อนเราก็ยังใกล้หิวแล้วครับทุกคนเลย โอเค ไอ้นี่จ้างแพงจังวะ โอเค เนี่ยตั้งละเจ็ดสิบสี่บาทละ ฮะ escape escape ดิ yeah นั่นไง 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 ความหิวแดกอีกแล้ว ตายแน่ๆเลยเรา แปด หก สี่ สอง เฮ้ย อะ What the คือเรามาถึงเมืองแล้วมันตายพอดีครับ ที่นี่ไหน ที่นี่คือเกาะที่เราเคยมาแล้ว เวนแล้วไง เออ คราวนี้เราจะเอาไงต่อดีนะครับเนี่ย ทางเดียวครับ เราต้องบุกไอ้พวกนี้แหละ damage สองเนี่ย เอาเลย ไป แม่งเอ้ย จะหิวตาย โอเค สำหรับ part นี้ก็น่าขอจบเพียงนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้า สำหรับ part นี้สวัสดีครับ